สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาในเรื่องของ สุขภาพกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นอาหารว่างนะคะ สำหรับ ผู้สูงอายุ หรือว่า หนุ่มสาวก็ทานได้นะคะ ก็จะเป็นจำพวกธัญพืชแท่งนะคะ นี่เป็นของไทยๆนะคะ พี่จอยก็ ตอนที่ไปแม่ฮ่องสอนนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ซื้อมานะคะ ก็จะเป็น ธัญพืช อบแห้งนะคะ เป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไว้กินกับ ตอนเช้าๆนะคะ ทานกาแฟหรือว่าตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในนะ นี่ค่ะ เขาก็จะอัดมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ 4 แท่งนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งกล่องก็จะมี 4 แท่ง ก็พี่จอยก็ซื้อมา กล่องนี้ 130 บาทนะคะ แต่ว่าเขาก็ ลด 10% นะคะ ลด 10% คือเราทานอาหารที่ร้านเขาแล้วก็ซื้อ ของที่ร้านเขา เขาก็จะมี ลดให้ 10% นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยนะคะ ถั่วลายเสือคั่ว พี่จอยชอบมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยกรอบนะคะ ไปแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็อย่าลืมเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า อร่อย ถุงนี้ไม่แพงนะคะ ถุงนี้ถึง 35 บาทนะคะ ก็ลด 10% เหมือนกัน อันนี้เขาก็เขียนว่าร้านรีไวรักไทยนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรให้หมดเลยเนาะ อร่อยค่ะ อร่อยติดใจนะคะ ก็เคยไปกินที่ลำปางนะคะ ลูกสาวบอกว่าก็เพื่อนซื้อมาฝากอีกนั่นแหละนะคะ ก็ว่าเอ๊ะซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะ เขาก็บอกว่าร้านของฝากอะไรก็มีเนาะ แต่พอดีพี่จอยเจอนะคะ ก็คว้ามาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วเสือนะคะ เขาก็จะบอกว่าถั่วเสือ ซ่อนลายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะคะ 50 บาท 10% เหมือนกัน ถามว่าทำไมไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ ถั่วลายเสือนะคะ อันนี้ เสือซ่อนลาย คือตรงนี้ถั่วลายเสือนี่ก็เขาจะเข้มหน่อย นะคะ ลายเสือจะเข้มนะคะ อันนี้ลายเสือก็จะจางๆ แต่ความอร่อยนะคะ อร่อยกันคนละแบบนะคะ แต่อร่อยมากๆ อันนี้ก็อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กรอบนะคะ ไม่มีกลิ่นหืนน้ำมันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า การันตีได้เลยนะคะ พี่จอยยังเสียดายเลยนะคะ ซื้อมาน้อยนะคะ เพราะว่า เอาไปฝาก ตัวเองเอาเก็บไว้น้อยนะคะ ก็ซื้อมาเยอะเหมือนกัน ฝากลูกฝากหลานนะคะ ฝากญาติมิตรไปแล้วนะคะ ที่เหลือก็ตัวเองก็ กินมาก็เหลือแค่นี้ นึกขึ้นได้ว่าน่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไปแม่ฮ่องสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเสือคั่วเหมือนกันนะคะ ค่ะ ลายเสือคั่วก็เหลืออยู่2ถุงนะคะ อร่อยนะคะ อร่อย แต่อันนี้พี่จอยไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าเราซื้อมากับตัวเองเนาะ แล้วก็งาดำคั่วนะคะ เราสามารถที่จะเอาโรยในข้าว ทานข้าวสวยเลย ข้าวสวยโรยกับผัดอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็คั่วมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ นี่ค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ผู้สูงอายุ หรือว่าวัย รุ่นวัยเรียนอะไรก็ทานได้นะคะ ก็จะเป็น ผลิตที่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะคะ ที่แม่ฮ่องสอนก็จะมีน้ำมันงาด้วยนะคะ แต่ว่าพี่จอยไม่ได้ซื้อมานะคะ น้ำมันงา อันนี้ก็งาขาวคั่วสุกนะคะ เพื่อนๆจ๋า อะค่ะ ก็อยู่ที่ราคา 60 บาท 60 บาทก็ลด 10% นะคะ อันนี้2อันนี้พี่จอยก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะทานเลย ก็ซื้อมาเกือบ2อาทิตย์แล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นก็ลืมเนาะ ก็ลืมนะคะ หอมนะคะ ขนาดอยู่ข้างในข้างนอกถุงนี่ก็ยังหอมเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม คลิปดีๆนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับพี่จอยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์กับคนหรือว่าใครต้องการรักสุขภาพหรือว่า ลดความอ้วนนะคะ ลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้ทานแทนข้าวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ อ๋อลืมบอกไปว่านะคะว่า เก็บไว้ได้นานไหมนะคะ ก็เก็บได้เป็นปีนะคะ ก็ผลิตเมื่อ 28 เดือนที่ 3 2022 เนาะแล้วก็หมดอายุ 28 เดือน 3 นะคะ 2023 นะคะ ก็จะได้เป็นปีเลยนะคะ ก็เกือบปีนะตอนนี้ก็อีกประมาณ ครึ่งปีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นับตั้งแต่ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งปีนะคะ อันนี้ก็ เดือน 11 นะคะ ให้บริโภคก่อนเดือน 11 เนาะ ก็ให้ทานก่อนหมดก่อนอีก 2-3 เดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดมาหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ